โอเค ตัวนี้เป็น iPhone 11 นะครับลูกค้าส่งซ่อมในอาการเปิด on เครื่องไม่ได้นะครับ ตัวจอเนี่ย อันนี้เราดูแล้วก็ลูกค้าบอกว่าเคยลอกกระจกมาแล้วนะตัวนี้เป็นทัชเทียมนะครับ แต่ของที่ร้านถ้าเกิดว่าเป็นงานลอกกระจกใช้ทัชแท้นะฮะตัวนี้เป็นทัชเทียม สังเกตได้จากข้อต่อพวกนี้นะฮะ ต้องส่องกล้องนะครับดูได้นะครับ เดี๋ยวเรามาดูในส่วนการแก้ไขในส่วนของบอร์ดนะ เดี๋ยวรอช่างแกะก่อน โอเค อันนี้บอร์ด iPhone 11 นะฮะ เราแกะออกมาแล้ว นะครับ บอร์ดยังไม่เคยผ่านการซ่อมนะ สภาพถือว่าสวยนะครับ เดี๋ยวเราจะแหล่งจ่ายเปลี่ยนเป็น power supply นะครับ เพื่อจะหาว่าวงจรมีโหลดมีอะไรหรือเปล่านะครับ มีตัวช็อตอะไรหรือเปล่า เปิด ซึบโอเค ดูที่กระแสนะฮะ ด้านล่างนะฮะ 5 แอมป์ตัวนี้ก็แปลว่าเครื่องเนี่ยมีวงจรช็อตอยู่นะครับ ด้านบนโวลต์เนี่ยตกลงไปเลย โอเค เดี๋ยวจะแยกบอร์ดแล้วก็ทำการแก้ไขให้ลูกค้า โอเค นี่ขั้นตอนการแยกบอร์ดนะครับ ตัวนี้เป็นบอร์ด 2 ชั้น ถ้าเกิดว่าจุดโหลดมันอยู่ภายในนะครับ เราจำเป็นต้องแยกบอร์ดนะครับ แยกบอร์ดออก ตั้งแต่ iPhone X iPhone X ขึ้นไปนะฮะ ก็เป็นพวกบอร์ด 2 ชั้น iPhone X โอเค รุ่นใหม่ๆนี่ 2 ชั้นหมดแล้วนะ อุณหภูมิตอนนี้อยู่ที่ 180 นะฮะ อุณหภูมิแท่น ยกมาจากทางที่เรากดยกทางเดียวกันนะ โอเค นะฮะ อันนี้เป็น บอร์ด RF นะครับ ฝั่งบนนี้เป็น AP นะครับ เดี๋ยวเราก็มาดูว่า 2 บอร์ดเนี้ย จุดช็อตเนี่ยมันอยู่ที่บอร์ดใดนะครับ โอเค อันนี้เราเอาบอร์ด AP นะฮะมาทำการ test บอร์ด AP ไม่ได้มีปัญหานะครับ มีปัญหาอยู่ที่บอร์ด RF นะบอร์ด RF อยู่นู่น นี่มีปัญหาที่บอร์ด RF นะฮะ เดี๋ยวเราก็ทำการแก้ไขนะครับ แล้วก็ประกบกลับเหมือนเดิม โอเค นี่เครื่อง iPhone 11 นะครับเอาปลดออกก่อนแล้วเดี๋ยวเราดูตรง power supply นะครับ ใส่เข้าไป ตัวแอมจะต้องนิ่งนะฮะ ถ้าเครื่องปกติตัวแอมจะไม่กระดิก นะครับ นี่ประมาณนี้นะครับ อันนี้เรา test ให้ดูก่อนนะฮะ ก่อนที่เราจะประกอบอุปกรณ์นะครับ โอเค test on นะ test on นะ โอเค ดูกระแสจะ run ไปนะฮะ นี่เราให้ดูแค่นี้ เดี๋ยวให้ดูตอนประกอบอีกที โอเค อันนี้ iPhone 11 นะครับ หลังจากซ่อมเรียบร้อยนะครับ โอเค ก็ดูเช่นรับประกัน อันนี้จอนะครับ อันนี้ตัวบอร์ดเรียบร้อยแล้ว อาการเสียเนี่ย จำเป็นนะฮะจำเป็นมากก็คือต้องได้เช็คก่อนว่า จุดไหนเสียหรืออะไรเสียอย่างเงี้ยนะฮะจะได้ประเมินราคาได้นึกออกไหมบางครั้งลูกค้าถามว่าเครื่องเปิดไม่ติดซ่อมเท่าไหร่อะไรเงี้ยมันกว้างบางครั้งมันกว้างนะครับ แต่เราอาจจะประเมินคร่าวๆไปก็ได้นะฮะประเมินคร่าวๆกันได้ โอเคนะฮะตัวนี้ก็มีรับประกันนะครับ มีรับประกันงานซ่อมอยู่แล้วนะฮะเดี๋ยวแจ้งให้ลูกค้าทราบโอเค